ทำไมผลิตภัณฑ์จากไผ่จึงเป็นสินค้าที่น่าลงทุนปัจจุบันเทรนด์เรื่องของสุขภาพนี้ก็ยังมาแรงอย่างต่อเนื่องนะคะ
เพราะนะคะ
คนจำนวนไม่น้อยค่ะ หันกลับมาดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะปัจจุบันเนี่ยเกิดโรคระบาดโควิดนะคะ
และยิ่งปัจจุบัน
ก็ยิ่งทำให้เรื่องของการดูแลสุขภาพเนี่ยสำคัญมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วผลิตภัณฑ์จากไผ่เนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับการดูแลสุขภาพเลยนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะแย้งว่าผลิตภัณฑ์สุขภาพในตลาดมีเยอะแยะ ใช่ค่ะ มีเยอะแยะ แต่ผลิตภัณฑ์จากไผ่เนี่ยยังมีคู่แข่งน้อยนะคะ คนส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่รู้เลยค่ะว่าใบไผ่สามารถที่จะนำมาทำเป็นชาสมุนไพรได้ และก็มีประโยชน์เยอะแยะมากมายซะด้วยนะคะ ฉะนั้นค่ะ เวลานี้คือเวลาที่ใช่ ที่เป็นโอกาสสำหรับการเริ่มต้นนะคะ ถ้าคุณไม่เริ่มตอนนี้ แล้วคุณจะไปเริ่มตอนไหนนะคะ อีบุ๊กหยิบเล่มนี้ถ้าอยากมีรายได้จากไผ่นะคะ เป็นอีบุ๊กที่เขียนขึ้นมาจากประสบการณ์จริง การลงมือทำจริงๆนะคะ การลองผิดลองถูก การได้เจอปัญหาจริงๆ แล้วก็วิธีการแก้ไขนะคะ ซึ่งนำมาถ่ายทอดกลั่นกรองให้คุณสามารถที่จะทำตามได้เลย โดยที่คุณไม่ต้องไปนั่งลองผิดลองถูกให้เสียเงินเสียเวลานะคะ ค่าความไม่รู้แพงกว่าค่าความรู้เสมอค่ะ และอีบุ๊กเล่มนี้มันอาจจะเป็นคำตอบให้กับใครหลายๆคน สามารถที่จะนำไปสร้างอาชีพได้ค่ะ